ดอกเอาเย็นให้กินพอแล้วค่ะละ
ครับสวัสดีครับกับนายออนทัวร์ครับ อันนี้ เป็ดปักกิ่งครับผัดกะเพราเป็ดปักกิ่งครับมื้อนี้ ผัดเผ็ดเป็ดปักกิ่งครับผัดเผ็ด อ่ะเฮียนำต่อเลยลูก อ่ะ ผัดกะเพราเป็ดปักกิ่งครับ
ล้างมือ
มื้อนี้เทศน้ำพริกกะปิผมนะครับแม่บ้านเทศน้ำพริกกะปิผมพี่น้อง รอรอรอติดตามครับ รอติดตามได้เลย สำหรับเป็ดเป็ดเป็ดเทพครับ เป็ดเทพ ผัดเผ็ดเป็ดผัดเผ็ดเป็ดเทพ อืม ผัดเผ็ดเป็ดเทพ ผัดเผ็ดเป็ดเทพไว้พี่น้องเด้อ อันนี้เนี่ยเป็ดครับนี่ เป็ดเทพครับนี่ เป็ดเทพบ้านเฮาครับพี่น้อง อ่าให้กระเด็น โอ้ ผักกระรวมมิตรคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ผักกระรวมมันเก่า ตามนี้เย็นสไตล์ของนั่น บอกแล้วบอกฟัง ซื้อมาโลหนึ่งมานี่ ต่อไปไหน ไหนต่อไป มาครับน้องผัดได้บัด จะผัดแล้วนะ
ไม่นึกว่าเอาแกง
มาครับมาผัดครับอะไร
อุ้ยอย่าง ไม่ใส่หรอ
นี่ยังอย่าอีก
ใส่ทางเกลือ เอาวางต่ำเอาไว้เอาใส่ไปดิ
โอ้ลืมตัวนี้ โอ้ ต่อมาจะขี่หัด ครับใส่เป็ดลงไปครับ อันนี้จะเป็น น้ำใส่เขาพอเลย ใส่เป็ดลงไปพี่น้อง มามาเฮ็ดน้ำพริกกะปิครับ น้ำพริกกะปิ เป็ดสองตัวแบบนี้มันนี่ เป็ดสองตัวได้ครับ
ต้องสับให้เด็ดนิดนึง แล้วที่เป็นกระแส
มา
หอมหวนส่วนรับประทาน
ใส่ยังลงไปแล้ว
ใส่ทุกอย่าง
เอา
กะปิน้ำตาล
กะปิน้ำตาลลงไปแล้วครับน้ำปลาผงชูรส
น้ำปลาผงชูรส ใส่มะแข้ง
นี่ครับเห็ด ใส่แข็งไป
เอาน้ำซุปมาให้จังหน่อย
มาตักเอา
มันสีขามไปจังไหนล่ะ เอาใส่ถั่วนิดหน่อยไหมอะไร ยอดหนึ่งต้องใส่หลาย เป็นอาทิตย์เลย
เอา
มีหน่อไม้ต้มอยู่แต่ใช่ไหม
นี่ใส่น้ำซุป
โอ้ยหอนหอนหอน เพราะวันต้องใส่ให้กะปินะ
อืมใส่ลงไปแล้วพี่น้อง
พอเป็นน้ำพริกกะปิไปใส่อีก ใส่บรดบริบ่ มากเนี่ยเป็นช่วงลวงเตียงเลียง สนี
อ่ะสำเร็จแล้วครับบัดนี้
ซิมก่อนพาราซิม
ไปเบิ่งกันได้บัดนี้นะครับจะปรุงแล้วบัดนี้
เอาพี่ไปน้ำมันแม่ โอ้
ซีอิ๊วดำนะครับ
ยน่าอร่อยนะแม่เอ้ยเอามะเขือเรามาล้างมะเขือเรามีอยู่
ซีอิ๊วดำลงไปครับ ซีอิ๊วดำ
อ่ะ ไปค่ะ
ซอสฝาเขียวครับพี่น้อง
กินไปมาไฟไม่อีกกระเก็บเนี่ย
เอาโลดแหละ
เออ
ตายบ่ให้กระเกียย่างกับประตู
ทำผิด
ซีอิ๊วขาวครับ
กระเกียย่างกับประตู
ตามด้วยซอสหอยนางรม
เอามาเคี้ยมาลูกมาเคี้ยนะ แม่เห็นอยู่ของเจ้านี่
มันเกียร์อย่าง
เสือเอาแมวมาล่างดีกว่า
ที่ไหน
มาล้างมาล้างมาล้างกินกับเจล
มาเขียน
มะเขือเปราะมะเขือแปะกระเทาะหน้าแว่น
นั่นเดี๋ยวบักเขือเปาะ
เอาพ่อยังปาดสนิทบลบอก
แอ แอ เบิ่งอันซอยมันแน่มันมาของอยู่ตัวมันผีได้บัดนี้มันมาใส่อยู่ตัวมันผีเลย เฮ้ยตรงนี้
เทนไหม
เอาที่สะดวกรถ
เทนไหม
เอาตัวมะเขือมาปาดสนิทบลบอก
บ่าวะเฮ้ยเอามา
นี่โมเมียนโมเมียนคนละอัน
เห็นไหมล่าสุด
อืม
เอากระดิ่งมาใส่โต
มาละทีม โคโลโคโลครับ
เอา มันบ่ยอม
<coughs> เรามีสีสันแน่ จักกันหน่อย
สี่ สี่สองหน่วย พี่พ่อบอกว่าเอาอันนี้แค่ตู้เย็นเนี่ยด้วยทั้งพักเลยเอาไว้นี้ไหม
ตามด้วย นี่นะครับ พริกไทยเผ็ดครับโอ้อัน พริกแกงเผ็ดครับ โอ้ยบ่อยพี่น้องฟังกับบ่ผิดแล้ว ไปกินข้าวแรงครับมื้อนี้ ข้าวแรง
ใช่อ่ะ นี่นะ
เนี่ยมีมีดวงเดียวบ่รู้
โอ้ย โอ้ย เอาแล้ว
เอาแล้วยัง
แล้ว
อ่า
แล้วถ้วยถ้วยกะทิเด้ ผู้ใดขโมยไปเอา
เราจะปรุงไว้ได้นะครับ มานี่เกลือเกลือเกลือ ใส่เกลือไปครับ เกลือ กับแครอท กับใส่ผักรวมมีลงไปครับมีพริกหยวก มีเห็ดหูหนู มีข้าวโพดอ่อนครับ ใส่ลงไป นี่ครับ ใส่แบบกูลงไปครับ ซีแม่ในน้ำซุปนี่
กินอะไรถุงห่อ
มีแครอท
ยำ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 
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ใส่พริกไทยครับ พริกไทยครับพริกไทยอ่อนครับพี่น้อง ใส่ลงไป ผัดเผ็ดเป็ดเทพครับ
อย่าลืมกระเป๋าอย่าลืมกระเป๋า
ผัดเผ็ดเป็ดเทพนะครับ
มันลุกจัง ครบแล้วบ่ลูก
นี่ ซีมครับบัดนี้ เสร็จสับเรียบร้อยครับไปไปซีมกันครับพี่น้อง
กาละเกตเอ
อืม
ครับสวัสดีครับ
เอาไฟดับ
ไฟดับครับผม พี่น้องแมว <coughs> มาครับ กิน เขากันครับบัดนี้
เอา
มาครับบัดนี้กินเขาวันนี้เริ่ม
พี่ออแกนมานั่งนี่มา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 ให้ก่อนนะเร็ว แม่พาไปดูทุกอย่างยี่สิบแล้วก็จะเปิดแล้ว
<laughs>
มาเอาโต๊ะเขียวไปลูกไป เอาโต๊ะเขียวเดี๋ยวแม่ตักน้ำให้
อะไรนี่โทษนั้นเต่าหรือ ผัดกะเพรา เป็ดเทพปุ๊บ เออเป็ดเทพครับ ผัดกะเพราเป็ดเทพ ไหน จานหนูอยู่ไหน
ไงไงไงถ้วยน้อยๆของออแกน
เอาไหมเอาไหมนี่
ตักไข่ใส่ให้นะ
ไม่เอาจะกินข้าวเปล่าเหรอ
ไม่จะเป็นชิ้น
รอกินลูกชิ้น
กินลูกชิ้นอะไรไม่ได้ทำ
นี่ครับ
กินกับทอดไข่ไปก่อน
ใส่น้ำพริกกะปิ เอาไหมพ่อให้
น้ำซุปก็มีนี่ไม่ใช่
เอาไหมเอาไหมไม่เอา แซ่บปะน้ำพริกกะปิเดี๋ยวเอาว่าดู
ค่ะ
เอา
จะเอาเงินเยอะ
เอามันคือมันเป็นเหมือนเหมือน ว่าไฟดับ
โอเคนะ ครับน้ำพริกกะปิเนาะเดี๋ยว เผ็ดพอดี อืม
เอา
อืมเหลือ
ทำไมไม่กินดีๆอ่ะ บัวให้เอาเปิดไฟหน้าบ้านก่อน
เขาทำประตูเปิดปิดอยู่เมื่อกี้หนูเห็นเขาทำประตู เขาทดสอบเปิดปิดเปิดปิด
เพจอะ
เห็นยัง เผ็ดกะปิบ่ เผ็ดกะปิหรือผัดเผ็ดพ่อเจ้า
ทั้งสอง
ไม่แย่เลย
ไม่ อืม
เดี๋ยวกินอันไหนลูก
เอาเลยลูกตักเอาเลย
เผ็ดอ่ะเหรอ
ไม่ใช่มันเถอะ
ไม่เผ็ดหรอก
อืมไม่
นางสิเป็นคนที่แบบเนี้ยกินเด็กน้อยนางสิว่ากิน มากินเด็กกับเขาผู้ใหญ่
อืม
ทอดไข่นะอร่อยยั่วๆเด้อน่ะนะ
ไม่
อืม
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบ
อืมเราต้องไม่ผัก นี่ครับ อืม ไม่ปะอร่อยปะ
แม่เอาน้ำมาให้หนูหน่อยน้ำมัน
เอานั่นเดกินกับพี่แอนนั่นเด
เดี๋ยวกันลูก
น้ำหมดหมด
อืมเข้ากันแท้ ไม่ปะ
นี่ยัง
กิน กับน้ำพริกกะปิ
เอาแก้วลง
หย่อนมาละนะ
อืม
เอาแก้วลงแบบว่าจะโดนหนู
สดๆได้พี่น้อง
ไม่นั่ง
แต่ต้นนึง อืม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 ครับ
อยากไปหาป้อมปู พ่อแม่เราไปหาป้อมปู
เอากินข้าวอยู่จะไปทำไมล่ะลูกกินเสร็จก่อนค่อยไป เรื่องนะ
ดูหิมะ เอาแอร์ก็กินเนี่ย โอ้หิมะมาแล้วหิมะ แซ่บอร่อย
ผมมายะ
ไข่สุดมันนะครับในสูตรน่านทั่ว
ไปยังค่ะ
พี่นี่ไอ้ซิมเท่าไหร่ค่ะ
ของอีหยังค่ะ
ขอมาดูฟอค่ะ
คือลงมาได้เนาะเน็ตเขาบ่ได้
รอจากข้าวเลยค่ะนี่โมมาไฟนึงอ่ะ โควิดนะ สามสี่
กินไหมข้าวอ่ะ
เลือกเลยค่ะสีเขียว
เท่าไหร่ค่ะ
ห้าสิบบาท
กินนะ
เอาบัตรประชาชนมาไหม
จริงๆนะกินได้ เยังไม่ได้ตอบ
แม่
เออเอาข้าวไปเรียนแล้วนะ
โอ้กินมาสองจานเอาไง ว่ามันเป็นอากาศ โอ้เผ็ดแท้ อืม เผ็ดแน่นอน ตอนนี้เผ็ดแท้ อืม ของการร้านตกเงิน อุ้ยพาปิ่นอยู่ อ๋อเผ็ด อืมไม่เผ็ดไม่กินไม่เผ็ด อืมไหน หมดดูไปแล้ว ครับพอกันไหมครับคลิปหน้าครับผม แซ่บครับก็เผ็ด เผ็ดน้ำพริกกะปิ ครับพอกันไหมครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย